หลายคนอาจคุ้นชื่อคุกตวลสเลง หรือที่ปัจจุบันรู้จักกันในฐานะพิพิธภัณฑ์คิวล้างเผ่าพันธุ์ แต่ยังมีอีกมากที่โลกภายนอกไม่เคยได้สัมผัสถึงความโหดร้ายแท้จริงที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้ นี่ไม่ใช่เพียงคุกธรรมดา หากแต่คือสัญลักษณ์ของความตุย และความหวาดกลัวที่เขมรแดง ภายใต้การนำของ Pol Pot ได้สร้างไว้ให้กับแผ่นดินกัมพูชา และประวัติศาสตร์โลก ต้นตอของหายนะครั้งนี้เริ่มขึ้นหลังปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อจอมพลลอนนอลทำรัฐประหารโค่นอำนาจสมเด็จพระนรุดมสีหนุ ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากไม่พอใจ และหันไปสนับสนุนขบวนการคอมมิวนิสต์เขมรแดงที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในเดือนเมษายนคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เขมรแดงยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จ Pol Pot ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุด พร้อมประกาศสร้างสังคมเกษตรกรรมบริสุทธิ์ ที่ต้องการลบล้างอิทธิพลเมือง ความรู้ตะวันตก และชนชั้นปัญญาชนทั้งหมด แต่แผนการพัฒนาประเทศในอุดมคตินั้น กลับกลายเป็นแผนคิวหมู่ที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาติ ชนชั้นกลาง ข้าราชการ นักเรียน ครู แพทย์ พระสงฆ์ ไปจนถึงชาวบ้านธรรมดาที่ถูกมองว่าน่าสงสัย ล้วนถูกกวาดจับไปยังคุกและค่ายกักกันที่จัดตั้งขึ้นทั่วประเทศ เดิมที ตวลสเลง เป็นโรงเรียนมัธยมชื่อ เจ้าพลยายัต แต่เมื่อเขมรแดงเข้ายึดอำนาจ ที่นี่ถูกแปลงสภาพเป็นเรือนจำความมั่นคงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด หรือ S ยี่สิบเอ็ด โดยมีเป้าหมายชัดเจนคือ กักขัง ทรมาน และบังคับให้ผู้ต้องหาสารภาพผิด ไม่ว่าพวกเขาจะบริสุทธิ์หรือไม่ก็ตาม ภายในห้องเรียนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กนักเรียน ถูกปรับให้เป็นห้องขัง ห้องสอบสวน และห้องทรมานที่เย็นชา กำแพงอาคารติดลวดหนามแน่นหนา พื้นซีเมนต์และผนังยังคงปรากฏร่องรอยเลือดและคราบสนิมจากกุญแจมือเก่าๆ นักโทษถูกล่ามโซ่ตรึงไว้กับเตียงเหล็ก หรือเสาปูน ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะนั่งพักในท่าที่สบาย มีทั้งการเฆี่ยนตีจนสลบ การจุ่มหัวลงถังน้ำจนเกือบขาดใจ การดึงเล็บ บีบอวัยวะ หรือแม้กระทั่งการแขวนคอแล้วปล่อยร่างตกลงมาอย่างโหดร้าย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำเพื่อลงโทษ แต่เพื่อบังคับให้เหยื่อยอมรับในอาชญากรรมที่ไม่ได้ก่อ ตามที่ผู้สอบสวนเขียนขึ้น มีบันทึกว่ามีนักโทษกว่า สองหมื่น คนที่ถูกส่งเข้ามาใน S ยี่สิบเอ็ด แต่มีผู้รอดชีวิตเพียง เจ็ด คนเท่านั้น ตัวเลขนี้สะท้อนความโหดเหี้ยมได้อย่างชัดเจน เมื่อผ่านกระบวนการสอบสวนและทรมานจนร่างกายและจิตใจพังทลาย นักโทษจำนวนมากถูกส่งไปยังทุ่งสังหาร หรือ Killing Fields ที่ชุงเอก นอกกรุงพนมเปญ เพื่อถูกประหารและฝังรวมกันในหลุมศพขนาดใหญ่ เหยื่อจำนวนไม่น้อยถูกบังคับให้ขุดหลุมของตัวเอง ก่อนถูกคิวอย่างทารุณด้วยการทุบกะโหลกด้วยไม้ โลหะ หรืออาวุธใดก็ตามที่หาได้เพื่อประหยัดกระสุน เด็กทารกและหญิงมีครรภ์ไม่รอดจากชะตากรรมนี้ ภายในบริเวณชุงเอก มีการค้นพบของมนุษย์กว่า แปดพัน ชิ้น และยังมีอีกมากที่นอนนิ่งอยู่ใต้ดิน เมื่อเวียดนามเข้ามาปลดปล่อยกัมพูชาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โลกเพิ่งได้รับรู้ถึงความจริงอันสั่นสะเทือนใจ ภาพถ่ายและเอกสารที่เขมรแดงทิ้งไว้ที่ S ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นหลักฐานมัดแน่นว่าที่นี่คือเครื่องจักรคิวมนุษย์ที่ทำงานอย่างเป็นระบบ ระหว่างปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ประชาชนกัมพูชาราว หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง ล้านคน หรือเกือบหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งประเทศ ต้องตุยจากการประหาร การทรมาน การบังคับใช้แรงงาน และความอดอยาก แม้เวลาจะผ่านมาเกือบ สี่สิบห้า ปี แต่ความทรงจำยังไม่จางหาย สำหรับชาวกัมพูชาหลายครอบครัว ทุกตารางเมตรของประเทศเต็มไปด้วยเงาของความสูญเสีย ปัจจุบันคุกตวลสเลงและทุ่งสังหารชุงเอก ได้รับการดูแลให้เป็นพิพิธภัณฑ์ และสถานที่รำลึก เปิดให้ผู้คนจากทั่วโลกเข้ามาเรียนรู้ นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่ให้ความสุข แต่คือห้องเรียนประวัติศาสตร์ที่สะกิดใจมนุษย์ทุกคนว่า ความเกลียดชัง และอำนาจนิยมสุดโต่ง สามารถคิวชีวิตผู้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ในปีคศ สองพันยี่สิบสาม องค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนคุกตวลสเลง และทุ่งสังหารชุงเอกเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ภายใต้เหตุผลว่า เป็นหลักฐานสำคัญที่สะท้อนความโหดร้ายของการคิวล้างเผ่าพันธุ์ และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ประวัติศาสตร์ชั้นนี้ไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำอีกต่อไป การเยือนคุกตวลสเลงไม่ใช่เรื่องง่าย ใครที่ก้าวเข้าไปสัมผัส ต้องเผชิญกับบรรยากาศที่กดดันและเศร้าสลด ภาพถ่ายใบหน้าของนักโทษนับพันที่จ้องมองเราจากกรอบรูป เงียบงันแต่เต็มไปด้วยคำถามว่า ทำไม และเพื่ออะไร ทว่าการได้เห็น ได้รับรู้ และยอมรับในความจริงอันเจ็บปวดนี้ คือสิ่งที่ช่วยย้ำเตือนมนุษยชาติให้ตระหนักว่า ความคลั่งอุดมการณ์และอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นำไปสู่ความหายนะที่ยากจะเยียวยาได้เพียงใด คุกตวลสเลงและทุ่งสังหารจึงไม่ใช่เพียงพื้นที่ประวัติศาสตร์ของกัมพูชา แต่คือมรดกโลกทางศีลธรรม ที่เตือนเราทุกคนว่า ความโหดร้ายจากน้ำมือมนุษย์ สามารถทำลายทุกสิ่งได้ หากเราไม่เรียนรู้ที่จะหยุดยั้งมันตั้งแต่ต้น การที่สถานที่เหล่านี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เป็นทั้งความเจ็บปวดและความภาคภูมิใจในเวลาเดียวกัน เจ็บปวดเพราะมันสะท้อนบาดแผลใหญ่ที่ยังคงอยู่ในใจชาวกัมพูชา ภาคภูมิใจเพราะโลกได้ยอมรับว่าความสูญเสียนั้นคือบทเรียนที่สำคัญต่อมนุษยชาติทั้งหมด เราควรเยือนที่นี่ไม่ใช่เพื่อตื่นเต้นกับความสยองขวัญ แต่เพื่อแสดงความเคารพต่อวิญญาณผู้สูญเสีย และเพื่อย้ำเตือนใจเราทุกคนว่า ความเกลียดชังไม่ควรมีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป